โครงการศึกษาความเหมาะสม และสำรวจออกแบบถนนเลี่ยงเมืองพัทลุง ด้านเหนือ อำเภอควนขนุน อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง มีพื้นที่ศึกษาครอบคลุม 2 อำเภอ ได้แก่ อำเภอควนขนุน และอำเภอเมืองพัทลุง 10 ตำบล ได้แก่ ตำบลพนมวัง ตำบลแพรกหา ตำบลเขาเจียก ตำบลชัยบุรี ตำบลปรางหมู่ ตำบลพญาขัน ตำบลลำปำ ตำบลคูหาสวรรค์ ตำบลควนมะพร้าว และตำบลตำนาน โดยถนนโครงการเป็นแนวถนนตัดใหม่ มีจุดเริ่มต้นบริเวณทางหลวงหมายเลข 41 และจุดสิ้นสุดโครงการบริเวณทางหลวงชนบท หมายเลขพท 4007 รูปแบบการพัฒนาโครงการมีรายละเอียดดังนี้ 1. แนวถนนของโครงการ มีจุดเริ่มต้นเชื่อมกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 41 บริเวณกิโลเมตรที่ 378+800 บริเวณตำบลปรางหมู่ อำเภอเมืองพัทลุง โดยแนวถนนโครงการเป็นถนนตัดใหม่ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก ตัดผ่านทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4048 บริเวณกิโลเมตรที่ 4+000 ตัดผ่านทางหลวงชนบท หมายเลขพท 4009 บริเวณกิโลเมตรที่ 1+800 จากนั้นมุ่งหน้าตัดผ่านทางรถไฟสายใต้ ตัดผ่านถนนเขาแดง สายยอม ตัดผ่านทางหลวงชนบท หมายเลขพท 4001 บริเวณกิโลเมตรที่ 4+300 และไปสิ้นสุดโครงการที่ทางหลวงชนบท หมายเลขพท 4007 บริเวณกิโลเมตรที่ 4+800 บริเวณตำบลลำปำ อำเภอเมืองพัทลุง ระยะทางประมาณ 12 กิโลเมตร 2. รูปแบบถนนโครงการจะเป็นถนนขนาด 4 ช่องจราจร มีเกาะกลางและไหลทางทั้งสองข้าง ออกแบบตามสภาพพื้นที่โครงการ โดยหากถนนโครงการอยู่ในเขตชุมชน จะมีทางเท้าและระบบระบายน้ำใต้ทางเท้า เพื่อระบายน้ำในเขตชุมชน 3. รูปแบบทางแยก มีการพัฒนา 6 แห่ง ได้แก่ 1. บริเวณทางแยกกิโลเมตรที่ 0+000 จุดเริ่มต้นโครงการเชื่อมกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 41 ออกแบบเป็น 2 ระยะ ดังนี้ ระยะที่ 1 ออกแบบเป็นทางเชื่อมกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 41 ลักษณะเป็น 3 แยกระดับพื้นดิน ระยะที่ 2 เมื่อปริมาณจราจรมากขึ้นและเกิดปัญหาจราจรติดขัดจะมีการพิจารณาโครงข่ายถนนด้านตะวันตกเชื่อมต่อบริเวณจุดเริ่มต้นโครงการและจะก่อสร้างเป็นสะพานข้ามทางแยกทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 41 2. บริเวณทางแยกกิโลเมตรที่ 2+080 ตัดผ่านกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4048 ออกแบบเป็น 2 ระยะดังนี้ระยะที่ 1 ออกแบบเป็นสี่แยกวงเวียนระดับพื้นดิน ระยะที่ 2 เมื่อปริมาณจราจรมากขึ้นและเกิดปัญหาจราจรติดขัดจะก่อสร้างเป็นสะพานข้ามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4048 3. บริเวณทางแยกกิโลเมตรที่ 3+916 ตัดกับทางหลวงชนบทพท.4009 ออกแบบเป็นสี่แยกสัญญาณไฟจราจร 4. บริเวณทางแยกกิโลเมตรที่ 6+414 ตัดกับถนนเขาแดงไสยอมออกแบบเป็นสี่แยกสัญญาณไฟจราจร 5. บริเวณทางแยกกิโลเมตรที่ 9+743 ตัดกับทางหลวงชนบทพท.4001 ออกแบบเป็นสี่แยกสัญญาณไฟจราจร 6. บริเวณทางแยกจุดสิ้นสุดถนนโครงการกิโลเมตรที่ 12+054 เชื่อมกับทางหลวงชนบทพท.4007 ออกแบบเป็นสี่แยกสัญญาณไฟจราจร 4. รูปแบบสะพานของโครงการประกอบด้วย 1. สะพานข้ามทางรถไฟเป็นสะพานขนาด4ช่องจราจรช่วงบริเวณกิโลเมตรที่ 5+255 ข้างสะพานมีถนนบริการสำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่ด้านข้างสะพานสามารถใช้สัญจรได้ 2. สะพานข้ามลำคลองหรือแหล่งน้ำมีทั้งหมด 6 สะพาน พร้อมกันนี้ยังมีการวางตำแหน่งท่อระบายน้ำลอดถนนโครงการโดยออกแบบให้มีช่องทางระบายน้ำเพียงพอไม่ทำให้ถนนโครงการกีดขวางทางน้ำทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีการออกแบบจุดกลับรถของโครงการโดยจะกำหนดตำแหน่งให้เหมาะสมตามสภาพพื้นที่โครงการและมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้ทาง